สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wasana Kaewmanee เลขที่ 19 อยู่ชั้นปวช 2/1 ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสรุปความรู้ที่ได้จากอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ 1. ช่วยป้องกันและควบคุมให้เกิดสภาพความปลอดภัยในการทำงานค่ะ 2. ช่วยลดความสูญเสียที่เกิดบั่นทอนจากกิจการนายจ้างอันเนื่องจากเกิดการอุบัติเหตุค่ะ 3. ช่วยลดผลกระทบทางสังคมที่อาจจะตามมาหลังจากประสบอันตรายจากการทำงานค่ะ 4. ส่งผลกระทบเพิ่มผลผลิตและอำนวยประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ เช่น สภาพแวดล้อม อิทธิพลต่อการทำงานลูกจ้างค่ะ 5. ช่วยให้ผู้บริหารในการรับความเป็นธรรม ให้ไม่ขัดต่อมนุษยธรรมค่ะ ช่วยลดความสูญเสียและเพิ่มผลผลิตและมีประสิทธิภาพในการทำงาน ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้สินค้า และปัญหาการถูกกีดกันการคมนาคมระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตนเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคม การอุบัติเหตุแก่ตัวเองย่อมเป็นภาระสังคม เช่น การรักษาพยาบาล การเปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่ หรือการวางรายรับรายจ่ายไม่พอค่ะ 2. ประโยชน์ต่อบุคคลอื่น ต้องไม่ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน อาจเกิดความเสียหายได้เหมือนกับตัวเองก็ได้ค่ะ 3. ประโยชน์ต่อตนเอง ไม่ทำให้ร่างกายบาดเจ็บ ไม่ทำให้ร่างกายพิการหรือเสียชีวิต ทรัพย์สินสุขภาพจิตไม่ดีค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ต้นกำเนิด เช่น สารเคมีที่ใช้ผลิตในเกินต่อปฏิบัติงานค่ะ 2. สิ่งแวดล้อม เช่น เครื่องจักรส่งเสียงรบกวน ไม่สามารถได้ยินเสียงเครื่องจักรได้ค่ะ 3 นะคะ บุคคลให้ได้ใส่เครื่องป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เช่น การป้องกันการหายใจ ถุงมือและเครื่องป้องกันศีรษะ ขอบคุณค่ะ